สวัสดีค่ะ เก๋โชติกาแก้วพนัสนะคะ Assistant Spa Manager นะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำแช่เท้าง่ายๆที่บ้านนะคะ ตัวแรกนะคะจะเป็นเกลือค่ะ เกลือเม็ด หรือเป็นเกลือป่นก็ได้นะคะ ที่มีในครัวทำไมเราต้องใช้เกลือ เกลือมีคุณสมบัติช่วยในเรื่องของการลดบวมฝ่าเท้านะคะ แล้วก็ช่วยดึงประจุลบจากร่างกายหรือ bad energy ออกมา เพิ่มประจุบวกเข้าลงไปนะคะ แล้วตัวที่สองก็จะใช้เป็นมะกรูดค่ะ เรามีมะกรูดเราเอามาหั่นแว่นๆได้เลย ใช้ในการแช่เท้าในวันนี้ ประโยชน์ของมะกรูดก็คือช่วย anti bacteria antiseptic แล้วก็ยังได้กลิ่นหอมสดชื่นของมะกรูดด้วย ทีนี้เราจะต่อกันด้วยการขัดผิวทำได้ได้ง่ายด้วยวัตถุดิบที่เรามีในตู้เย็นเช่นกัน หรือในครัวที่บ้าน เริ่มจากตัวแรกค่ะ โยเกิร์ตค่ะ แนะนำให้เป็นรสจืดนะคะ หรือรสธรรมชาติ แล้วตัวที่สองค่ะก็จะเป็น brown sugar ค่ะ ถ้าบ้านไหนไม่มี brown sugar สามารถใช้เป็นน้ำตาลทราย white sugar ปกติได้นะคะ แล้วก็มีตัวนี้บางบ้านอาจจะมีกากกาแฟสามารถเอามาใช้ผสมได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะว่าในการผัดผิวเราจะทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวอันดับแรกนะคะ เราจะใส่เกลือลงไปก่อน ละลายเกลือลงไปค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็โรยด้วยมะกรูดค่ะ มะกรูดเนี่ยสามารถแช่ไปแล้วก็บีบเอาน้ำออกมาได้เลยนะคะ จากนั้นเราจะมาทำสครับผิวกันนะคะ ง่ายๆ จากส่วนผสมในตู้เย็นหรือในครัวที่เรามีโยเกิร์ตนี่นะคะรสจืด ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของ ให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น แล้วก็ตัวน้ำตาล brown sugar หรือ white sugar ก็ได้ที่เรามีใส่ลงไปนะคะ ประมาณ สอง ช้อนชา แล้วตัว Coffee Scrub สามารถ mix ลงไปได้อีก Antioxidant แล้วก็เป็นตัว texture ในการขัดด้วย จากนั้นเราก็ผสมค่ะ นี่ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆนะคะ ของการแช่เท้าแล้วก็ขัดผิวด้วยตัวเองที่บ้าน ช่วง work from home ช่วงนี้ ยังไงลองเอาไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ ขอบคุณมากค่ะ